และสุดท้ายเนี่ยแล้วจะทำไงครับเขากลับมาอยู่กับเราไม่มีงานทำ
ไม่คือถ้าฟ้องก็ฟ้องหย่ากันเลยไงครับ
อืม
ถ้าจะฟ้องหย่าก็ฟ้องได้
นะ
แต่ว่าหย่ากันแล้วมีลูกด้วยกันไหมครับ
มีลูกด้วยกัน2 คนครับ
ครับลูกโตยังครับ
กำลังเรียนหนังสืออยู่ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ12 คนหนึ่งแล้วก็14 คนหนึ่งอะ
ครับก็ตัดสินใจให้ดีแล้วกันคือ วันนี้ถ้ามีพ่อมีแม่มีลูกลูกกำลังเป็นวัยรุ่นอยู่เนี่ยหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับถ้าคุณเลิกกันไปเนี่ยลูกเกิด ขาดความอบอุ่นแล้วเขาคิดทำอะไรแผลงๆขึ้นมาเนี่ยผลเสียจะตกกับเด็กทันทีที่ถ้าพ่อกับแม่ยังคุยกันได้ยังเคลียร์กันได้ หรือจะตัดสินใจอะไรกันยังไงเนี่ยผมว่าลองหารือกันดีๆลึกๆและตัวแม่เองเนี่ยถ้าอยู่กับเราไม่ได้แล้วคุยกันรู้เรื่องแล้วก็ไม่ต้องไปฟ้องให้มันเกิดความกระทบกระเทือนละเอาเป็นว่าพ่อกับแม่สมัครใจแยกกันอยู่ไปจดทะเบียนหย่ากันหรืออะไรก็ว่ากันไป ถ้าเกิดเป็นคดีความขึ้นมาผมว่าเด็กจะรับได้หรือเปล่าเสร็จแล้วเคยอยู่ด้วยกันพ่อแม่ลูกอยู่ด้วยกันนะ แล้วเดี๋ยวแม่ไปอยู่ที่อื่นลูกไปโรงเรียนกลับมาแม่ก็ไม่อยู่
อยู่
ความอบอุ่นในครอบครัวจะหายนะฮะ
ครับ
ตอนนี้คงต้องคิดกันเยอะๆว่ายังไงแต่ถ้าสุดท้ายมันเอาอะไรไม่ได้แล้วแล้วก็จบกันไม่ได้แล้วอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้ว
คือมันคงอยู่ด้วยกันไม่ได้แหละครับ
ครับถ้างั้นก็ต้องลองดูครับว่า เด็กรับได้ไหมคุยกับเขาได้ไหมหรือ ผู้ใหญ่จะทำกันแล้วให้เด็กรอรับผลกระทบ ก็ลองดูฮะตัดสินใจดีๆเรื่องครอบครัวผมเป็นห่วงมากเลย นะครับ
ถ้าฟ้องทางวินัยนี่ได้นะครับ
ฟ้องได้ร้องวินัยได้แต่ร้องวินัยแล้วเขาออกจากราชการเนี่ยถามว่ามีประโยชน์อะไรครับ เขาตกงานอยากกับเราไป
มัน นะ
ไม่มีงานทำเป็นปัญหา
ครับ
เราพอใจที่เขาจะไปแบบ สิ้นเนื้อประดาตัวไม่มีอาชีพ แล้วเดี๋ยวมาประเด็นเรื่องลูกอีกพอฟ้องหย่ากันเขาบอกเขาจะเอาลูกเราจะเอาลูกเหมือนกับเคสเมื่อกี้ครับแล้วแย่งกัน
ครับ
แล้วเดี๋ยวศาลต้องให้ลูกมาเบิกความเป็นพยานสอบถามลูกว่าลูกจะอยู่กับใคร
ครับ
มาถึงลูกร้องไห้ในศาลทำไงครับ <laughs> มันจะเป็นปัญหาผมเป็นห่วงนะครับเรื่องครอบครัวเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก
ได้
และโดยทั่วไปในทนายไม่ค่อยอยากทำหรอกครับถ้าฟ้องให้มาจดทะเบียนสมรสกันเนี่ยโอเคแต่ฟ้องให้หย่ากันเนี่ย ทนายไม่ค่อยอยากจะทำ
ไม่ถ้าผมฟ้องเรียกค่าเสียหายจากผู้ชายคนนั้นนะ
ก็ทำได้
ฟ้องได้ใช่ไหม
ยังไงลองเอาข้อมูลเอาวิดีโอที่มีอยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็ไปปรึกษาทนายความ เอาแบบ
ครับ
ที่เขามีครอบครัวอบอุ่นแล้วก็ลองคุยกับทนายดูทนายจะมีมุมมองที่ ดูแลเด็กดูแลไม่ให้เกิดปัญหากับเด็กได้ดีกว่านะครับ
ครับครับผม
ลองคุยดู นะครับ
ครับผม
ครับ
ค่ะขอบคุณคุณสมศักดิ์นะคะ
ก็ขอให้โชคดีครับ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
คือเดิมทีเดียวไม่อยากจะปรึกษาเรื่องหย่า
ค่ะ
แต่ ระยะหลังนี่จะเห็นไหมครับว่าปัญหาครอบครัวเนี่ยถ้าคนจะอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วเราขืนให้อยู่ด้วยกัน
อืม มันก็ยิ่งมีปัญหา
มันจะมีเคสหลายเคสที่
ค่ะ
การที่ขืนอยู่ด้วยกันเนี่ย อาจจะเกิดคดีที่มันรุนแรงขึ้นมาได้
ค่ะ
อย่างกรณีหลายๆคนต่อให้มีความรู้สูงเป็นหมออะไรเนี่ยก็มีเรื่อง สุดท้ายก็จบแบบ ไม่มีชีวิตอยู่
อืม
ใช่ไหมฮะ
ใช่
นั่นเรื่องครอบครัวเนี่ยบางทีมันขืนไม่ได้หรอกคนสองคนจะรู้กันดีแต่วันนี้คนสองคนร่วมกัน รับผิดชอบกับชีวิตของเด็กอีกหลายคน
ค่ะ
เพราะนั้นคุณจะตัดสินใจอะไรกันในแง่ของคุณคนเดียวสองคนเนี่ยไม่ได้หรอก แล้วเด็กจะอยู่อย่างไร
ค่ะ
เขาจะใช้ชีวิตแบบไหนนึกถึงด้วยว่าถ้าเด็กเป็นลูกแล้วพ่อแม่มีปัญหา น่าจะเป็นเรื่องใหญ่
โอ้โฮอันนี้ก็ต้องเริ่มจากคนสองคนตั้งแต่ต้นเลย
<laughs> ครับ
นะคะไม่งั้นจะได้
ใช่
คนที่3คือลูกนี่แหละปัญหาที่สำคัญที่สุดเลย
ต้องเกิดจากความพร้อมของครอบครัวต้องมีความเข้าใจต้องรู้จักถนอมรักกันการใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันเนี่ยเขาถึงบอกว่าเขาก็ต้องแยกศาลออกไปเขาไม่พิจารณาศาลธรรมดาแล้วครับต้องไปขึ้นศาลเยาวชนและครอบครัว
ค่ะ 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 อืมอันนี้ตอนนี้มาคุยกันหนึ่งสายนะคะคุณปัญญาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณปัญญาเชิญเลยค่ะ
ครับจะปรึกษาปัญหาที่ดินของวัดหน่อยครับ
ค่ะ
ครับ
คือที่ดินของวัดนี่
ค่ะเป็นยังไงคะ
คนแก่แกให้ไว้ประมาณ20 กว่าปีแล้วครับ
ครับแล้ววัดก็ใช้ประโยชน์มา
ให้วัดใช่ไหมคะ
วัดก็ใช้ประโยชน์มาตลอดใช่ไหมครับ
ครับวัดใช้เป็นสร้างวัดมา20 กว่าปีแล้วครับตอนนี้คนแก่แกได้เสียชีวิตไปแล้วครับ
ครับ ครับ วัดเนี่ยเป็นวัดถูกต้องมี วิสุงคามสีมาได้รับพระราชทานมาแล้ว
ถูกต้องหมดทุกอย่างครับ
ครับผมครับแล้วปัญหาคืออะไรครับเกี่ยวกับที่ดินแปลงนี้
ก็คนแก่แกเสียชีวิตไว้แกได้ทำหนังสือมอบให้วัดไว้ตอนนี้ก็หนังสืออีตัวนั้นนะมันสาบสูญหายไปแล้ว
ครับ
แล้วก็ ตอนนี้ก็คือลูกสาวแกเป็นผู้จัดการมรดกเป็นชื่อของลูกสาวแกแล้วครับ
ครับ ครับ
ลูกสาวแกก็บอกว่าให้แล้วทำไม่ดีเองช่วยไม่ได้ตอนนี้ทางกรมที่ดินเขาบอกว่าให้ผมไปให้ นางมะลิเนี่ยคือเป็นลูกสาวของคนตายที่ยกที่ดินให้นะ
ครับ ครับ
ให้เซ็นหนังสือตัวเดียวชื่อเขามอบอำนาจมาให้ทางวัด
ครับ
แกบอกแกไม่เซ็นให้ครับ
ครับ
ถ้าวัดมีปัญญาทำกันได้ก็ทำไปเลยครับ
ครับ
แล้วผมจะทำยังไงถึงจะให้มันเป็น ไอ้ที่ดินของวัดได้ถูกต้องตามกฎหมายครับ
ครับตอนนี้เขายกให้วัดใช้ประโยชน์เพื่อสาธารณะนะครับ
ครับ
แค่แสดงเจตนาเนี่ยมันก็ตกเป็นที่สาธารณประโยชน์แล้ว เมื่อตกเป็นที่สาธารณประโยชน์แล้วการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นเรื่องภายหลังเพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ยอมเซ็นโอนให้ดีๆวัดอาจจะต้อง ฟ้องบังคับให้เขาจัดการจดทะเบียนโอนมาหรือไม่อย่างนั้นวัดก็ไม่ต้องทำอะไรที่แปลงนี้เมื่อเป็นที่ของวัดแล้วใครจะเอาไปจำหน่ายจ่ายโอนมาแย่งการครอบครองมาครอบครองปรปักษ์อะไรทั้งนั้นไม่ได้ทั้งสิ้น การจะ
อ๋อ
ตอนที่ให้วัดเนี่ยยกให้โอเคเป็นของวัดแต่พอจะเอาคืนจากวัดเนี่ยต้องออกเป็นพระราชบัญญัติ
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ วัด เป็นวัดอย่างถูกต้องโดยชอบด้วยกฎหมายแล้วมีคนมายกที่ให้กับวัดเนี่ยตรงนี้มันได้สิทธิ์แล้วครับ
โอ้มันวัดสร้างมา20 กว่าปีแล้วมีศาลามีโบสถ์มีเมรุหมดเลย
ครับ ครับแล้วไอ้ส่วนที่ที่เขายกให้เนี่ยตอนนี้ทำสิ่งปลูกสร้างอะไรอยู่
ก็ที่เนี่ยเป็นมีทั้งศาลาโบสถ์เมรุและกุฏิที่สงฆ์ทั้งอะไรวัดถูกต้องตามกฎหมายหมดแล้วครับ
อ๋อ
ค่ะ
ผมว่าอันนี้น่าจะชัดเจนลองคุยกับเขาดูหรือไม่อย่างนั้นก็ ไปคุยกับทาง อำเภอทางจังหวัดคุยกับทางนิติกรของจังหวัดนะครับ
ครับ
คุยให้เข้าใจเสร็จแล้ว พอคุยเรื่องเรียบร้อยก็อาจจะให้จังหวัดนี้เป็นตัวกลางในการเชิญทายาทของ ตัวยายที่ยกที่ดินให้กับวัดเนี่ยมาฟังคำอธิบายนะครับ
คืออย่างนี้ครับอาจารย์ครับก็คนที่เจ้าของที่ดินเนี่ยแกอยู่สุพรรณบุรีครับส่วนวัดนี่อยู่ที่พิษณุโลกครับ
ครับก็ลองประสานงานดูครับคือถ้า
ผมก็ยังเนี่ยยังบอกว่าผมให้ค่าน้ำมันรถ10,000มาเซ็นให้หน่อยแกบอกไม่เซ็นให้ทำกันได้ก็ทำไปเลยตอนนี้ผมไปคุยกับสำนักงานพุทธสำนักงานพุทธแกก็อยากจะให้ที่ดินถูกต้องตามกฎหมายแล้วจะได้เอาโฉนดไปไว้ที่สำนักงานพุทธ
ครับ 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 ครับ
อืม
ก็ถ้างั้น สำนักพุทธดูแลอยู่วัดก็ ลองประสานงานปรึกษาทนายดูครับเอากรรมการวัดนี่แหละถ้าติดต่อให้แกมาเซ็นไม่ได้ก็อาจจะต้อง ฟ้องบังคับให้จดทะเบียนหรือไม่อย่างนั้นวัดเองก็ต้องยื่นคำร้องกับศาลให้ศาลมีคำสั่งให้แก้โฉนดโดยไม่ต้องเอาเข้ามาก็ได้
โอ้ผมไปปรึกษาทนายเลยทนายบอกว่าที่เป็นใบนส3นี่ยากครับ
ก็แสดงเจตนาส่งมอบการครอบครองแล้วเราก็ครอบครองมา
ศาลก็จะทำอะไรไม่ได้ผมว่าไอ้ทนายเขาบอกผมอย่างเงี้ย
ไอ้ตัวโฉนดนี่นะครับโฉนดนี่วัดครอบครองแล้วจะได้สิทธิ์สมมุติว่าเขามายกให้แต่วัดเข้าไปทำประโยชน์เนี่ยถ้าวัดครอบครอง10 ปีถึงจะได้สิทธิ์แต่ถ้าเป็นนส.3เนี่ยวัดเข้าไปทำประโยชน์ได้ปีเดียวเท่านั้นเองครับวัดได้สิทธิ์แล้ว
นี่20 กว่าปีแล้วครับ
20 กว่าปียิ่งสมบูรณ์แล้วครับแล้วก็ มีคนรู้เห็นไหมว่ายายแกยกให้แสดงเจตนายกให้หลังจากให้แล้วสร้างวัดยายแกยังมาทำบุญที่วัดอยู่
ตอนนั้นนะครับเขาที่มีอยู่24 ไร่ยกให้โรงเรียนกับวัดคนละครึ่งตอนนี้โรงเรียนแกทำเป็นโฉนดเรียบร้อยแล้วเป็นที่รับสดุเรียบร้อยแต่วัดหนังสือหาย
ครับ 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 ครับ
และคนที่รับเรื่องไว้แกก็ล้มตายจากหมดแล้วมาผมรุ่นหลังนี่ก็มาตามหากัน
ครับ ครับก็ไม่เป็นไรครับผมว่าก็ปรึกษา คือถ้าทนายคนแรกไม่เข้าใจก็อาจจะปรึกษากับทนายคนอื่นลองคุยดูแล้วก็ทางนิติกรของสำนักพุทธที่อยู่ในจังหวัดนะลองคุยเขาดูนะครับ
ครับ
คือผลของกฎหมายเนี่ยผมว่าวัดได้แล้วล่ะ เหลือแค่เราจะเปลี่ยนแปลงเอกสารให้มันครบถ้วน
ผมก็ยังจะไปลงไปปรึกษาที่ไอ ทนายที่ศาลคงยุติธรรมคงจะมีป่ะครับ
ลองเอาเงี้ยลองไปปรึกษากับทนายของสภาทนายความก็ได้นะครับที่พิษณุโลกใช่ไหมครับ
ค่ะพิษณุโลกค่ะ
อ๋อ
ครับก็ไปที่ศาลจังหวัดพิษณุโลกปรึกษากับทนายความของสภาทนายความหรือไปพบกับประธานสภาทนายความจังหวัดที่พิษณุโลก
โอ้สภาทนายความที่ศาล ผมก็คิดว่าอย่างเงี้ยจะให้ศาลบังคับมีคนชื่อเจ้าของดินที่รับ
ครับ
ต่อจากแม่เขาว่าให้บังคับมาได้ไหม
อืม
เอาเงี้ยไปปรึกษากับทนายก่อนหรือไม่งั้นในจังหวัดเนี่ยถ้าไม่ไปหาสภาทนายความก็ไปที่
ค่ะ
อัยการสำนักงานอัยการจังหวัดนะครับปรึกษากับอัยการก็ได้
โอ้ โอ้ครับผม
นะครับลองไปคุย
ค่ะ
ครับ
กับหน่วยงานพวกนี้ดูก่อน
ครับผมครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วถ้ายังไม่รู้เรื่องวันพฤหัสอาจารย์ปรเมศมานะครับอาจารย์ปรเมศก็เป็นอัยการด้วยเดี๋ยวคุยกับท่าน
อืม
อาจารย์ปรเมศอีกทีก็ได้
โอ้เวลาเดียวนี่นะครับ
ค่ะเวลาเดียวกันเลยค่ะหมายเลขเดิมนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
โอ้วันนี้หลากหลายสายเลยนะคะ โทรเข้ามาหลากหลายปัญหาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
ขอบคุณทุกสายเลยที่โทรเข้ามาปรึกษาปัญหากับเราค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการตีฆ้องร้องป่าวแล้วค่ะขอบคุณอาจารย์สมบัติด้วยนะคะขอบคุณค่ะต้องลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันเลยนะคะ
ครับ ครับผมครับยินดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ